ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็นี้ผมพามาดูหน้างานนะครับที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับมีขนาด 2 ไร่นะครับ เป็นงานขุด บ่อเก็บน้ำนะครับ เป็นรูปเลข 9 ไทยนะครับ พื้นที่บ่อเก็บน้ำนะครับ มีขนาดอยู่ที่ประมาณ 500 ตารางเมตรนะครับ ดินที่ได้จากการขุดบ่อทั้งหมดนะครับ จะเอามาทำเป็นคันล้อมนะครับ แล้วก็ทำเป็นโคกนะครับสำหรับทำ ที่ปลูกอาศัย นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองมารับชมกันดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดิมนะครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับ เป็นพื้นที่รกร้างนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ โดยทางเจ้าของที่นะครับ เขาตั้งใจจะทำเป็นสวนป่านะครับ ก็จะมีการปลูกป่านะครับ มีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ อาจจะเป็นพวกไก่นะครับ แล้วก็ ปลูกเป็นสวนผลไม้สวนผักนะครับ ให้มันมีสีเขียวนะครับ เพิ่มมากขึ้นในพื้นที่แปลงนี้นะครับ สังเกตนะครับ บริเวณรอบๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นโรงงานนะครับ มีโรงงานมีบ้านคนอยู่เยอะนะครับ โดยคอนเซปต์ก็คือขุดให้เป็นรูปเลข 9 ไทยนะครับ ซึ่งขนาดบ่อเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 500 ตารางเมตรนะครับพื้นที่ทั้งหมดนะครับ มีขนาด 2 ไร่นะครับ ดินนะครับ ผม ได้ทำการขุดจากบ่อนะครับ เอามาทำการ ทำเป็นคันล้อมนะครับ ซึ่งคันล้อมที่แปลงนี้นะครับ สูงจากระดับพื้นดินเดิมนะครับ ประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ เราทำคันล้อมทั้งหมด 3 ด้านนะครับ ด้านที่ติดกับคลองฝั่งขวามือนะครับ กว้างอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ กว้างอยู่ที่ประมาณ 3-4 เมตรนะครับ ส่วนด้านที่ติดกับกำแพงโรงงานฝั่งซ้ายนะครับ เป็นถนนทางเข้าหลักนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นถนนกว้างอยู่ที่ประมาณ 10 เมตรนะครับ เพื่อที่จะมีระยะนะครับ ในการปลูกต้นไม้นะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่ตรงกลางนะครับ ให้เป็นถนนนะครับ ให้รถยนต์นะครับ สามารถขับเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ด้านในเนี่ยนะครับ จะเป็นโคกนะครับสำหรับทำเป็นที่พักอาศัยนะครับ โดย ดินทั้งหมดนะครับ เราใช้ดินจากในบ่อนะครับ บางส่วนนะครับ จะสังเกตนะครับว่าตัวบ่อน้ำนะครับ ก็จะมีลึกนะครับอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ส่วนตัวหัวเนี่ยที่เป็นวงกลมนะครับ ตัวนี้จะลึกได้ประมาณ 4 เมตรนะครับ ก็ ความลึกนะครับก็อยู่ที่ขนาดบ่อนะครับ ว่าบ่อเล็กบ่อใหญ่นะครับ ลึกได้มากเท่าไหร่นะครับ รูปแบบของพื้นที่แปลงนี้นะครับ เป็นรูปแบบที่ทางเจ้าของที่นะครับเขาออกแบบขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ส่งมาให้ทางเรานะครับ ประเมินราคาให้นะครับ ก็โดยรวมนะครับ พื้นที่แปลงนี้ก็จะมีบ่อเก็บน้ำนะครับ รูปทรงเลข 9 นะครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 500 ตารางเมตรนะครับ ดินที่ได้นะครับ ก็เอามาทำเป็นคันล้อมนะครับ กว้าง 2 เมตรนะครับ แล้วก็กว้าง 3 เมตร แล้วก็มีกว้าง 10 เมตรนะครับ ทุกอย่างสูงขึ้นมาจากระดับพื้นดินเดิมนะครับ 50 เซนนะครับ แล้วก็มีโคกตรงมุมฉากนะครับ ด้านท้ายที่นะครับ กว้างประมาณ 10 คูณ 10 นะครับ ตรงนี้จะสูงกว่าถนนนะครับ ก็คือสูงขึ้นมาจากระดับพื้นดินเดิมนะครับ ประมาณ 1 เมตรนะครับ ก็มันก็มี ดินที่ขาดนิดหน่อยนะครับก็มีการปรับระดับพื้นที่เดิมนะครับปรับเพราะว่าเดิมเนี่ยมันเป็นพื้นที่รกร้างนะครับก็จะมีหญ้ามีอะไรนะครับเราก็ทำการเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ปรับให้เกลี้ยงให้หมดนะครับแล้วก็ทำการฝังท่อนะครับเพื่อ มีการเชื่อมต่อของน้ำระหว่างในแปลงกับ ในคลองด้านหน้านะครับตัวที่เราเชื่อมตัวนี้นะครับมันไม่ใช่ท่อที่จะเอาน้ำจากคลองเข้ามาในที่นะครับแต่ว่าจะเป็นท่อที่ใช้สำหรับระบายน้ำนะครับจากในบ่อของเรานั่นเองนะครับเพื่อที่จะระบายออกไปยังร่องน้ำด้านนอกนะครับใครที่ทำแบบนี้นะครับต้องสังเกตที่ตัวเองให้ดีนะครับว่าระดับน้ำในบ่อของเรากับระดับน้ำในคลองเนี่ยต่างกันระดับไหนนะครับก็อย่างแปลงนี้นะครับบังเอิญว่าน้ำในด้านหน้าในคลองด้านหน้าเนี่ยมันสูงนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเขาลืมปิดฝาครอบท่อไว้นะครับน้ำในคลองก็ไหลเข้ามานะครับในบ่อนะครับทำให้ท่วมพื้นที่ในระยะเวลาที่เราทำงานอยู่นะครับ ก็เลยต้องมีการสูบน้ำออกนะครับเพื่อที่ให้ น้ำในพื้นที่นั้นลดนะครับแล้วก็ปิดท่อไว้นะครับคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าใครที่ทำแบบนี้นะครับต้องอย่าลืมนะครับอย่าลืมคอยดูเรื่องของท่อนะครับเพราะท่อตัวนี้นะครับมันเป็นท่อระบายน้ำออกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำด้านนอกมันเยอะจริงๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้น้ำข้างนอกเนี่ยไหลย้อนเข้ามาในที่เรานะครับแล้วทีเนี้ยนะครับปรากฏว่าที่ของเรานะครับบ่อของเราเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่นะครับไม่สามารถรองรับน้ำที่มีจำนวนมากเนี่ยนะครับเข้ามาในที่ได้นะครับก็จะทำให้เอ่อล้นนะครับทีนี้วิธีการป้องกันนะครับในลักษณะพื้นที่แบบนี้นะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับคิดว่าหลายๆท่านน่าจะเจอปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของน้ำในบ่อนะครับเราอาจจะต้องมีการวางแผนนะครับในเรื่องของระดับน้ำนะครับว่าช่วงนี้นะครับมันเป็นยังไงนะครับมีฝนตกมากน้อยแค่ไหนนะครับเกิดมีการที่จะฝนตกขึ้นมานะครับเรามีแผนว่าจะรองรับน้ำฝนเนี่ยนะครับในบ่อของเราได้สักเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ว่าเรา ช่วงก่อนที่จะเข้าฤดูฝนเนี่ยนะครับเรามีการกักเก็บน้ำไว้เยอะมากนะครับทำให้ถ้าเกิดว่ามีการที่จะฝนตกขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะสามารถทำให้บ่อของเราเนี่ยนะครับมีน้ำเยอะเกินจนล้นออกมานะครับก็อาจจะไม่ดีนะครับเพราะว่าบางคนมีการเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรไว้ในบ่อนะครับถ้าเกิดว่ามันท่วมมันล้นนะครับปลาของเรานะครับก็อาจจะหายไปได้นะครับเราอาจจะต้องมีการวางแผนนะครับถ้าเกิดว่าดูท่าแล้วนะครับมันเยอะเกินนะครับเราอาจจะต้องมีการระบายน้ำออกนะครับเพื่อให้น้ำฝนที่ตกลงมานะครับสามารถเอามาเติมต่อโดยที่เราเองนะครับก็ยังสามารถรักษาระดับเอาไว้ได้นะครับตรงนี้ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาอยู่นะครับซึ่งตอนนี้อาจจะแก้ไขไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าหลายๆพื้นที่เนี่ยอาจจะเจอปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับแปลงของท่านใดนะครับที่มีปัญหาอยู่นะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะครับวิธีแก้ นะครับสำหรับเบื้องต้นนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็คือการทำคันล้อมนะครับให้สูงนะครับ ใครที่ทำคันล้อมสูงๆนะครับ ก็จะสามารถป้องกันนะครับ ไม่ให้น้ำด้านนอกนะครับ เข้ามาท่วมได้นะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับถามว่าป้องกันได้ในระดับไหนนะครับ ก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้ำเองเนี่ยนะครับ มันก็ไม่สามารถล้นนะครับ ข้ามคันล้อมแล้วเข้ามาท่วมที่ได้นะครับ แต่ว่าน้ำเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีแรงดันที่ซึมเข้ามานะครับ ในระดับของน้ำใต้ดินนะครับ ก็จะซึมเข้ามาทำให้สามารถท่วมได้นะครับ ในระดับหนึ่งก็คือมันอาจจะท่วมจากการที่มันล้นร่องน้ำล้นคลองนะครับ ก็อาจจะท่วมขังขึ้นมานะครับ ในระดับประมาณ ตะตุ่มเรานะครับ ประมาณครึ่งหน้าแข้งอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับบางพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับ แต่ว่าไม่ได้ท่วมจากคันล้อมนะครับ แต่ว่ามันก็ป้องกันนะครับได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีคันล้อมเลยนะครับ ปัญหาที่เจอก็คือพอเวลาน้ำท่วมก็คือท่วมทั้งแปลงเลยนะครับ ทั้งแปลงก็จะกลายเป็นจมน้ำไปหมดนะครับ แต่ว่าถ้ามีคันล้อมเนี่ยนะครับ ก็ยังช่วยได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับ ยิ่งใครที่มีคันล้อมสูงๆนะครับ หรือใครที่ทำคันล้อมใหญ่เนี่ยนะครับ ก็สามารถป้องกันได้ดีนะครับ คันล้อมจริงๆนะครับ ถ้าทำใหญ่เนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีนะครับ แล้วก็มีทั้งข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือมันใหญ่นะครับ มันมาตรฐานมันแข็งแรงนะครับ ยิ่งใหญ่นะครับรถก็ยิ่งขึ้นไปย่ำบดอัดได้ มันก็จะมีความแน่นมากขึ้นนะครับ ถ้าคันล้อมเมตร2เมตรเนี่ยมันเล็กนะครับรถก็จะขึ้นไปย่ำไม่ได้นะครับ ก็จะทำให้ความแน่นตัวของมันเนี่ย มีน้อยลงไปนะครับ บวกกับถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องน้ำเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ มันเล็กนะครับ มันก็อาจจะทนแรงดันน้ำฝน หรือว่าน้ำที่ท่วมขังไม่ไหวนะครับ ก็อาจจะมีการพังทลายเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำใหญ่นะครับ เราทำสูงนะครับ ก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของน้ำท่วมได้ เร็วๆนี้นะครับ เราก็จะมีหน้างานนะครับ หลายๆที่นะครับเกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีจังหวัดสระแก้วนะครับ ปราจีนบุรีนะครับ นครนายก นะครับ โคราชนะครับ สุโขทัยนะครับ ชัยนาทนะครับ นครสวรรค์ นะครับ แล้วก็ ภาคอีสานนะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับ ตัวลพบุรีนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ ราชบุรีนะครับ ก็เร็วๆนี้เหมือนกันนะครับ ก็ใครที่อยู่ในจังหวัดนะครับ หรือว่าใครที่สนใจนะครับ ต้องการทำนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็ช่วงนี้มีลูกค้านะครับ ส่งแบบส่ง รูปแบบของพื้นที่นะครับ มาให้ประเมินราคาเยอะมากนะครับ ก็ใครที่มีแบบอยู่แล้วนะครับ ก็ส่งแบบของท่านนะครับ มาให้ทางเราประเมินราคาได้เลยนะครับ หรือใครที่ต้องการที่จะทำออกแบบนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ Facebook นะครับ เพจ Facebook โชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่อนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ